นี่ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจบีนะคะ เจบี Infinity นะคะ เป็น EP แรกที่เจบีทำวงดนตรีขึ้นมานะคะ วันนี้เรามีซ้อมดนตรีด้วย แล้วก็มีทำคอนเทนต์ด้วย ทุกคนเรามารอดูว่าวันนี้เจบีจะทำคอนเทนต์อะไรกับน้องๆนักดนตรีนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมกัน ในระหว่างที่เราเตรียมอุปกรณ์นะคะ ตอนนี้มีกีตาร์ขับกล่อมพี่โฟ Infinity
ไม้กินเผ็ดไม้กินเผ็ด
เดี๋ยวได้โดนแน่วันนี้ไม่กินเผ็ดใครไม่กินเผ็ดเดี๋ยวได้โดนแน่เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะคะ ว่าวันนี้ใครจะโดนกินเผ็ดบ้างไปกันเลย นี่เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะกินเรามาดูก่อนว่าในวง Infinity มีใครบ้างอ่ะเริ่มจาก
สวัสดีครับผมเฟิร์ส Slot Machine ครับ
ไม่ใช่
Infinity ครับผม
ครับดิวอินเฟมัส Infinity
อะไรกันเนี่ย
อ้าวจ๋านะ จ๋าแล้วจ๋าอ้าวพี่โฟ
ครับโอ Infinity ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า
อ้าว
สวัสดีครับผมเบสครับ
อ้าวลืมนามสกุลไล่ออกนะ
Infinity ครับ
เจบี Infinity ค่ะ
เนตตี้ค่ะ Infinity ค่ะ เป็นนักร้องนำค่ะ กติกามีอยู่ว่ากินมาม่าเผ็ดเสร็จ ใครกินหมดก่อนจะต้องเป็นคนร้องเพลง
หมายถึงต้องหมดก่อนด้วยเหรอ
ใช่หมดก่อนแล้วถึงจะร้องเพลงไม่ได้
มึงแค่คำเดียวมันก็ต้องเผ็ด
เสียพนัน1,100ค่ะ
อุ้ยไม่ไม่พอไม่พอไม่เงินในบัญชีกูเนี่ยพอ
ไม่ได้มีแบบนี้นี่
อยากเล่นอยากเล่น เราจะมีไอเดียทุกคนในการถ้ากินมาม่าเผ็ดไม่หมด อยากให้ทำอะไรต้องทำ
ต้องกินให้หมดใช่ไหม
ใช่ต้องกินให้หมดค่ะ
แล้วถ้าหมดก่อนก็คือร้องเพลง
มึงกินครึ่งจานก็พอมั้งมันไม่
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อีก
ไม่ได้ค่ะ ต้องกินให้หมดค่ะ
เออพร้อมยังพร้อมยังหมายถึงกูเนี่ยพร้อมหรือยัง ไปลุยอ่ะพร้อมยัง หนึ่งสองสาม
ยอดสุดยอดไปแล้วหนึ่งคน
น้องเฟิร์สเป็นคนหมดคนแรกนี่ไงแล้วต้องร้องเพลงค่ะหมดคนแรกต้องร้องเพลงค่ะเดี๋ยวดูน้ำตาดูน้ำตากูดิดูน้ำตาไหลโอเคไป
โอ้ยเงินทางที่ไว้ด้วยกว่านั้น แล้ว ที่ไทย จนมันแทบจะทนไม่ไหวในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังค มีรักแท้เป็นแสงลำไรในคืนที่ลง
เอาไปเลย
ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนใต้เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตามใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงลำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
เย้ ไม่ตบมือให้น้องหน่อยเหรอ
เย้
โอเคอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมเก่งอยู่แล้ว
กับอะไรนะใครกินก่อนสามารถสั่งใครก็ได้ในนี้ให้ทำอะไร
นี้
เนี่ยมีแมท
อ่า
Infinity เจบี Infinity น้องบี Infinity
ต้องกัน
เอาตาก็รู้ใจดู
เริ่มคนแรกนะครับผมเรียนมหาลัยเดียวกับคนนี้ครับผม แล้วตอนที่เรียนอยู่
พี่ภูมิแน่เลย
มันมีคอนเทนต์อยู่คอนเทนต์หนึ่ง
พี่ภูมิพี่ภูมิ
พี่บุ๋มใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนที่เรียนอยู่การรับน้อง แล้วมีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาให้ผมทำตอนที่
เฮ้ยมึงจะมาคืนวันนี้
แค้น 10 ปีไม่ลืมเลยสัส
ผมเรียนอยู่แล้วขอให้ผมทำก็คือการเต้นเงียบครับผม วันนี้ครับผมไม่ได้แก้แค้นผมไม่ได้มีอะไรกันเลยนะเต้นเงียบครับพี่
เงียบ
เต้นเงียบครับผมหนึ่ง step ครับเชิญเอาให้มันนะฮะห้ามตบมือนะฮะห้ามตบมือนะฮะ
นั่งเงียบ
มีเสียงหัวเราะครับผม โอเค
เย้
แล้วเอากูมาลงอย่างนี้ ต้องลงเห็นกันเอง
คุณครูเดี๋ยวปรบมือให้กับน้องบิวก่อ
เอ๊
นที่มาสุดเลยเนี่ยมาเต็มเลยเนี่ย
คนที่สองไม่น้อยหน้าครับผมให้พี่บิวเลือกแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นใครนะครับแต่ผมบทลงโทษเป็นผมเองครับ
มีเหรียญกันคุณบีบีเอาหัวหรือก้อยครับ
หัวหัวหัว
ขอก้อย
หาว่าแกล้งไงเอาหัวนะ
หัวหัวหัว
ก้อยสะท้อนเลย
อ่ะ
เป็นอะไรฮะ สรุปใครโดนครับ บทลงโทษที่สองครับโทรศัพท์ใครก็ได้ครับเปิดเพลงสักหนึ่งเพลงนะครับผมไม่ต้องเต้นครับใช้หน้าเต้นก็พอฮะ
เงียบอยากเงียบ
สบายมาก
แต่ว่าเอาให้สนุกนะครับผม
วันนี้ภาพใจดีหมด
ห้ามขยับตัวเต้นได้แค่หน้าครับผมเชิญครับ
ยึดยึดยึด โกงโกง
ครับผมขอบคุณครับ
บอกแล้วไงว่าใช้หน้าเต้นก็ไม่มีปัญหากับเจบีครับทำได้ทุกอย่างครับ
ครับผม จะไปครับคนที่สองนะครับผมมาคนที่สามแล้วกันนะครับผมเป็นผู้จัดการวงของเราคนนี้จะธรรมดาไม่ได้จริงๆก็อยากให้มีเก๊กฮวยสักแก้วหนึ่งแต่ว่าคอนเทนต์นะฮะไม่เล่นไม่ได้นะครับผม
อันนี้ไม่ได้ อ่าฮะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะแป๊บนึงขอถามอะไรอย่างหนึ่ง
เอ๊ะ
ไอตัวนี้สำคัญไหมเจ้าจ๋า Infinity สำคัญไหมสำคัญไหมก็สำคัญแล้วอีสำคัญอยู่ใครเขาบอกมึง
สำคัญอยู่ ไปแล้วนะ
อ่ะ
มีลิฟต์ไหมครับ
อันนี้คือเลียวมากเลยนะเลียว
ครับผมเลี้ยวมากฮะ
อุ้ยอุ้ยน้องบิวมีลิฟต์
สาวใคร
เนื่องจากที่โต๊ะเรามีนักร้องสาว3ท่านนะครับผมจะให้นักร้องสาว2ท่านลงโทษโดยการที่ทาลิปแล้วไปจูบแก้ม2ข้างหรือว่าจะจูบทางไหนก็ได้เดี๋ยวเชิญเลยแล้วกันนะฮะ
อ๋ออันนี้ให้น้องสาวมีบทบาทนิดนึง
ครับผม
ได้เฉิดฉายเอาไหน
ตรงไหนก็ได้ครับผมย้ำว่าตรงไหนก็ได้เอาให้
โอ้ปากแดงจังเลย
เอาให้หนาๆเอาให้หนาๆโอ้โห
ไม่แค้นพี่หรอก
มาน่ารักน่ารัก นี่คือน่ารักเลยน่ารักมาก
สวยไม่ไหวเลยค่ะ
นี่หอมแก้มแล้วอะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้ารักกันเขาจะจูบตานะปลาจะอมจมูกอะไรเงี้ย
ละเลงนะ
ปาดอีกนิดนึง
มือสีมันได้แค่นี้
อันนี้นี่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 
ติดปากล้างไม่ออกเลยนะ โอ้ยนี่ก็ห่วงสวย อีผู้จัดการมึงอยู่เฉย เอาแบบนุ่มนวล
เออนิ่มดิ ตัวกูเลอะคนเดียวอ่ะ
อ่ะโอเคค่ะแล้วก็โดนบทลงโทษไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา
ผมบอกเลยว่างานนี้ผมจะไม่เป็นผู้แพ้ในช่องนี้แน่นอนครับผม
อ่ะ
ผมเป็นคนเริ่มและผมก็จะไม่แพ้ครับผม
เดี๋ยวเราจะมีการจับว่า EP หน้ามีใครโดนอ่ะอาจจะ
ค่ะใช่แล้ว
ครับผม
ไม่ใช่พวกเราเลยแหละ
โดยการที่จะให้คนชนะในแต่ละคอนเทนต์นะครับ
อ่ะฮะ
เป็นคน
มาเป็นคนจับ
เป็นคนเลือก
จับฉลากใช
นะครับผม
ในวง่ใครเป็นคนจับดีอะ
ให้เขาจับเจ้าเป็นคนชนะ
อาจจะเคิร์กจับอ่ะ
คนแรกนะฮะ พี่แนทครับผมผู้จัดการครับผม
แล้วทำไมมึงจับได้กูอะ
อ้าวหัวหน้าวงครับผม
คน
ไอ้จ๋าไอ้จ๋า
มึงก็อยากเล่นกูเลยมองขนาดนี้
พี่ภูมิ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 เพียงพี่ภูมิพี่ภูมิ
ไอ้จ๋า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 
พี่ต่อครับ
เฮ้
สุดท้ายครับ
ภูมิพี่ภูมิเพียง
ไอ้จ๋าไอ้จ๋าไอ้จ๋าไม่โดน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 
พี่ภูมิ พี่ภูมิเพียง
ไอ้จ๋าไอ้จ๋า
อุ้ย พี่บิวครับ
ก็คุ้มเลยสองคอนเทนต์
เย้ EP หน้านะครับผม
ครับผม
มีคอนเทนต์โดยมี4 ท่านดังนี้นะครับผมมีพี่แนทเจบีพี่บิวและพี่ต่อครับผม
มีใครบ้าง มีใครบ้าง เอ๊
แล้วเรามาดูคอนเทนต์ต่อไปว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไร
ครับผมรอติดตามได้เลยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ยังไงก็ขอฝากวง Infinity Band ไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็
ผม
ผม
ฝากช่อง JB Infinity ด้วยแล้วก็เพจ JB Infinity ด้วยฝากติดตามเหมือนเดิมแต่ว่าความเซ็กซี่ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วเรามาเจอกัน
ครับผม
EP หน้าบ๊าย
ครับผม
บ๊ายบาย
บาย